คนเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่ง คนเก่งอยู่ที่ไหนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะคนเก่งมีนิสัยชอบเรียนรู้และพัฒนา และบทเรียนที่คนเก่งชอบเรียนรู้มากที่สุดคือความผิดพลาด พวกเขาจะนำความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแก้ไขเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ การสร้างความเปลี่ยนแปลงทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า นิสัยคนเก่งระดับท็อป ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ เอ ไอ ค้นพบ เขียนโดยชินจิโคชิคาวะ หนังสือเล่มนี้จะบอกเราว่า นิสัยในการทำงานของคนเก่งที่จะย่นระยะเวลาความสำเร็จให้มาหาคุณเร็วขึ้นนั้นมี เจ็ด นิสัยคือ หนึ่ง คำนึงถึงแต่เป้าหมายและความสำเร็จ คนเก่งจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทายด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญในการทำงานของคนเก่งคือ คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ การตั้งเป้าหมายของคนเก่ง คือการสร้างผลงาน สร้างรายได้ และสร้างความสุขให้มากที่สุดในเวลาที่จำกัด คนที่เลิกงานแล้วกลับบ้านเร็วไม่ใช่คนเก่ง แต่คนที่กลับบ้านเร็ว แล้วยังทำผลงานโดดเด่นได้อย่างต่อเนื่องต่างหากคือคนเก่ง คนเก่งจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าขั้นตอน จึงต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของเป้าหมายให้ชัดเจน จะได้ไม่ยึดเอาขั้นตอนการทำงานมาเป็นเป้าหมาย คนเก่งจะให้ความสำคัญกับเวลาอย่างมาก ทุกเป้าหมายของคนเก่งจึงกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพให้ทำงานเสร็จทันเวลา จากนั้นก็จะลงมือทำให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จ สอง ลงมือทำก่อนเปลี่ยนทัศนคติ คนเก่งจะเข้าใจดีว่าการเฝ้ารอเฉยๆ ไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไร แทนที่จะเปลี่ยนทัศนคติแล้วค่อยลงมือทำ คนเก่งจะลงมือทำก่อนแล้วทัศนคติจึงจะเปลี่ยนตาม เมื่อได้ลองลงมือทำและเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง ทัศนคติที่ว่าสิ่งนี้คุ้มค่าแก่การลงมือทำก็จะเกิดขึ้นตามมา พวกคนเก่งมักจะลงมือทำด้วยความตั้งใจ จะไม่พึ่งดวงหรือพรสวรรค์ จะตรวจสอบเรื่องที่ตัวเองทำได้ดีและไม่ดีอยู่เสมอ เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขวิธีการทำงานได้อย่างเหมาะสม การเริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆแล้วปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น สาม พิจารณาตัวเองอยู่เสมอด้วยการทำ พี ดี ซี เอ คนเก่งจะทำ พี ดี ซี เอ ด้วยตัวเอง เพราะรู้ดีว่ามันคือสิ่งจำเป็นต่อการปรับปรุงการทำงานของตัวเอง Plan Do Check Action คือหลักการพิจารณาและทบทวนเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำสอง เพื่อจะนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไป เพราะคนเก่งต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต จึงต้องวางแผนเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นวิธีบริหารเวลา วิธีคบหาผู้คน หรือวิธีสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ คนเก่งก็จะวางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอ พี ดี ซี เอ เป็นเพียงวิธีที่เรียบง่ายที่ไม่ว่าใครก็ทำตามได้ การพิจารณาตัวเองของคนเก่ง ไม่ได้มีไว้เฉพาะเวลาทำผิดพลาดเท่านั้น แต่พวกเขายังทำในเวลาที่สำเร็จด้วย การพิจารณาตัวเองเวลาที่ทำผิดพลาดนั้น มันอาจช่วยป้องกันการเกิดปัญหาเดิมซ้ำ แต่มันไม่ได้ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำสำเร็จ ทุกความสำเร็จย่อมมีสาเหตุเสมอ หากค้นหาสาเหตุนั้นให้เจอ ก็จะรู้เส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งมันจะนำไปสู่การสร้างผลสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง สี่ เรียนรู้และพัฒนาตลอดเวลา คนเก่งคือคนที่ตั้งใจทำงานมาก จะคิดไตร่ตรองอย่างรอบด้านก่อนลงมือทำ จะไม่โอ้อวดกับคนอื่น แต่จะถ่อมตนและอยากเรียนรู้เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น เรื่องที่ยังไม่เคยรู้ เรื่องที่ยังไม่เข้าใจ จะพยายามเรียนรู้จากคนอื่นเสมอ คนเก่งจะเริ่มต้นหาความรู้ด้วยการสร้างความเชื่อใจ จะเริ่มพูดคุยกับคนอื่นด้วยเรื่องสัพเพเหระก่อน เพื่อจะได้ลดระยะห่างทางจิตใจกับอีกฝ่าย จากนั้นก็สร้างความเชื่อใจด้วยการเปิดเผยตนเอง การให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองออกไปตรงๆโดยไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง มันจะสร้างความสัมพันธ์แบบเชื่อใจได้ เมื่อเกิดความเชื่อใจ มันจะทำให้ถามข้อมูลจากอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น คนเก่งจะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นเสมอ จะใส่ใจคนอื่นเพื่อสร้างบุคลิกให้เกิดความเชื่อใจ สมองของมนุษย์ไม่อาจบันทึกข้อมูลทุกอย่าง จากการฟังหรือการดูเพียงครั้งเดียวได้ การเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์หลายๆครั้ง จะช่วยให้ข้อมูลเหล่านั้นถูกบันทึกเอาไว้ในสมอง มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกคนเก่งจึงชอบจดบันทึก การเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ การพูด และการทำซ้ำๆ จะทำให้สิ่งที่เรียนรู้กลายเป็นคุณสมบัติในตัว คนเก่งจะเรียนรู้จากความผิดพลาด แม้แต่สิ่งที่พวกเขาทำผิดพลาดเอง พวกเขาก็จะถามตัวเองว่ามันผิดพลาดจากตรงไหน ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ไปได้ และจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง เมื่อค้นพบสาเหตุและความผิดพลาด คนเก่งจะนำมาแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นอีก การฝึกนิสัยให้คิดว่า ประสบการณ์ย่ำแย่ครั้งนี้ทำให้ได้เรียนรู้ ครั้งต่อไปจะไม่ทำพลาดอีก มันจะเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน ดังนั้นจงจำเอาไว้ว่า ความผิดพลาดคือการเรียนรู้เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จ ห้า ยิ้มจนเป็นนิสัย คนเก่งมักเป็นที่ชื่นชมของคนอื่น พวกเขาจะพยายามมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเพื่อสร้างความสำเร็จ การยิ้มเป็นการสร้างความประทับใจแก่คนอื่น คนเก่งจะรู้ว่าการใช้ชีวิตโดยไม่ยิ้มแย้มจะส่งผลเสียต่อตัวเอง เวลาจดจ่อกับการทำงาน เรามักจะขมวดคิ้ว ทำมุมปากตกจนดูเหมือนอารมณ์ไม่ดี รวมทั้งเกร็งไหล่หรือนั่งหลังค่อมโดยไม่รู้ตัว การแสดงออกเหล่านี้สร้างบรรยากาศให้คนไม่กล้าเข้าหา มันจะทำให้คนอื่นไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย แต่ถ้าเราเป็นคนยิ้มแย้มอยู่เสมอ รอยยิ้มจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนอื่นอยากเข้าหาเรา เมื่อคนหนึ่งยิ้ม มันจะทำให้คนรอบข้างเกิดรอยยิ้มตามไปด้วย พวกคนเก่งจะให้ความสำคัญกับความประทับใจแรกอย่างมาก เพราะพวกเขารู้ดีว่าการจะคว้าโอกาสในการทำงานได้นั้น สิ่งสำคัญคือความประทับใจแรก พวกเขาจึงยิ้มจนเป็นนิสัย การยิ้มทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ การทำงานด้วยรอยยิ้มทำให้คนอื่นรู้สึกประทับใจ มันจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างราบรื่น หก สร้างความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีส่งผลดีต่อการทำงาน วิธีการที่คนเก่งใช้สร้างความสัมพันธ์คือ การพบเจอคนใหม่ๆ แล้วทำอะไรสักอย่างให้อีกฝ่ายเกิดความเชื่อใจ เมื่อเชื่อใจแล้วก็จะเริ่มสร้างความเกี่ยวข้องเรื่องงาน จากนั้นก็ให้อีกฝ่ายแนะนำคนใหม่ๆให้รู้จักเพิ่มเติม จุดเริ่มต้นการสร้างความสัมพันธ์ของคนเก่งคือ เมื่อเจอคนที่คุ้นหน้า แต่ไม่เคยพูดคุยกันเลย คนเก่งจะรวบรวมความกล้า แล้วชวนคนคุ้นหน้าเหล่านั้นไปกินมื้อกลางวันด้วยกัน เจ็ด ให้ความสำคัญกับเวลาพักผ่อน การได้พักสมองให้เต็มที่ในวันหยุดมันจะทำให้สดชื่น มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดีขึ้น ความสามารถในการจดจ่อของคนเรามีขีดจำกัด หากสมองถูกใช้งานหนักอย่างต่อเนื่องโดยไม่พักเลย นอกจากจะส่งผลเสียต่องานแล้วยังส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วย คนเก่งจึงพักผ่อนเต็มที่ช่วงวันหยุด การพักผ่อนสบายๆกับครอบครัว การทำในสิ่งที่ชอบ มันจะทำให้มีความสุข สิ่งที่คนเก่งชอบทำคือ ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ คลายเครียดด้วยการสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินเล่น ยี่สิบ นาที ยืดเส้นยืดสาย สิบ นาที หรือวิ่งเหยาะๆสัก สามสิบ นาที อีกอย่างที่คนเก่งชอบทำคืออ่านหนังสือ พวกเขาจะชอบอ่านหนังสือเป็นประจำ เพราะการอ่านหนังสือช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และปรับการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติได้ วัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่เรียนรู้ แต่มันคือการลงมือทำทันที เพราะฉะนั้น ลองนำนิสัยการทำงานและวิธีการคิดของคนเก่งเหล่านี้ มาเปรียบเทียบกับชีวิตการทำงานของตัวเอง มันจะทำให้คุณพบว่ามีทั้งเรื่องที่คิดตรงกัน และเรื่องที่คิดต่างกันให้คุณได้เรียนรู้อยู่ไม่น้อย ขอให้คุณค้นหาสิ่งที่ตัวเองไม่มี แล้วนำมาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เมื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานแล้ว อย่าลืมกลับมาวิเคราะห์ตัวเองด้วยว่า หากทำแล้วดีก็ควรทำต่อ แต่ถ้าทำแล้วไม่ดีก็ควรหยุด การทำแบบนี้จะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ